ใช่แชร์ภาพ
เดินอีก
<laughs> ใช้คลิป ลวกได้ไหมอ่ะผักขม
ดินเพิ่นปลูกยังบ่ค่อยอันนี้
เต้าบอกเลยลูกพระก็ได้
เดินชม อันนี้ยูคาแม่นบ่ บ่แม่น
พ่อแม่
ผักติ้ว
จ้ะ
<laughs>
อยู่คะอยู่คะ
ฮะ
อยู่คะ อยู่คะต้นกระดาษนะนะจ๊ะ
เดินชม เดินชมที่พักสงฆ์ มออีแดง
มอดินแดง
มอดินแดง อุ้ยบัว
บัวขาว
ต้องเอามาปลูกไว้อีก
จ้ะแม่นอยู่
เนาะ
เวลาที่มองที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดนั่นนะ
ต้อง
เฮ็ดอ่า
ต้องเอามาปลูกไว้อีก
ศาลา
ที่พำนักสงฆ์ มอหินแดง
นอน ไปไม่แห้ง
บริเวณ ป่าลมลื่น หาหมอแดง แดง
โตนลูก อีกเลขอีกแล้วแม่สิซื้อผ้าให้นะบัดนี้ ซื้อผ้าให้เปลี่ยนตอนกฐินนั่นนะเธอ
เพิ่นอันเอาดินใส่สูงไปหรือบ่
บ่จ้ะ
บ่สูงเต
ถ้า ถ้าเพิ่นสิตั้งตั้งเฮ็ดจั่งซี้
ย่านแหม่มันมันพังแล้วแม่นั่นแหม่
ต้อง อ๋อเพิ่นก็สิค่อยเฮ็ดอันนั้นลงมาอยู่
บ่
จ้ะ เพิ่นสิค่อยเฮ็ดไอ้นี่ลงไปนะเพิ่นก็สิเฮ็ด เนี่ยลูกพระเราก็เป็นผู้ปั้นนี่ปูนนะ
แม่นมอมเคบอกอยู่
ก็เป็นผู้ปั้น
เพิ่นเป็นคนอันนี้อันไอเดีย
จ้ะ ก็สิปั้นแล้วก็เฮ็ด
โอ้เฮ็ดดีเนาะนี่แม่เอาอัน
เฮ็ดออกมาเป็นลายลาย
เพิ่นก็สิลอกเอาเอาดินมาใส่นี่ที่เนาะนี่เนาะ
ลาย ใส่
ที่เพิ่นโกยรองน้ำ
จ้าแม่นแม่น
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดนะ นั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดแบบ โอ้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  อันนี้ห้องน้ำเพิ่นมาเฮ็ดใหม่
อ๋อ
สองห้อง
ใช่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสล่ะบางหัน
ที่ฝุ่น
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอยู่พุ่นติ
แม่น
อย่านะอย่านะ อย่านะ
อย่านะลูก
อย่านะฉันมาดีนะ
นี่แบบนี้
อืมเพิ่นเฮ็ดคลองรอบอันนี้ คลองใส่ไก่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ คลองอันนี้
แม่นเพิ่นก็สิเฮ็ด อ่าในความคิดลูกที่ว่าเรามาครั้งแรกเลยเราสิเฮ็ดตรงนี้ล่ะศาลา ก็แม่นเราก็ได้มาสร้างอีหลีแม่เธอ
อืม